สวัสดีค่ะ มาพบกับคาวหวานจานโปรดนะคะ วันนี้เราจะทำถั่วหวานผัดกุ้งนะคะ และมีเคล็ดลับถั่วกรอบสีสวยมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ไปดูวัตถุดิบกันเลย เรามาเริ่มตั้งกระทะกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ เราใช้ไฟกลางในการ ทำก่อนนะคะ เริ่มแรก ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ อันดับแรกเราก็จะผัดกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมของเราผัดให้หอมเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะในการผัด กระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ยังใช้ไฟกลางอยู่นะคะ ในการผัด พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ เราใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกแต่ยังไม่ทันสุกเต็มพอดีนะคะ เราก็เริ่มใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ถั่วหวานของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลย พอผัดถั่วไปได้สักแป๊บนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ใส่ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อช่วยให้ถั่วของเราเนี่ย มีสีที่เขียวตลอดเวลานะคะ ไม่ดำนะคะ แล้วเราก็เร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ ในการผัด เพื่อนๆสามารถใส่น้ำลงไปสักนิดนึงได้นะคะ เพื่อให้แบบ มันมี น้ำเล็กน้อยนะคะ พอถั่วเราสุกแล้วเนี่ย เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ถั่วของเรานะคะก็จะกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็สีไม่ดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วหวานผัดกุ้งค่ะ เรามาดูต้นทุนของอาหารจานนี้กันนะคะ ค่าอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องปรุงนะคะ ในช่องสีเขียวนะคะ คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบสี่สตางค์นะคะ ต้นทุนบวกค่าอื่นๆในช่องสีม่วงนะคะ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดบาทสี่สิบสี่สตางค์นะคะ ค่าต้นทุนอาหารบวกกับค่าแรงแล้วนะคะ คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทสี่สิบเก้าสตางค์ในช่องสีส้มนะคะ ราคาขายของอาหารจานนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยสิบเก้าบาทนะคะ กำไรจากอาหารจานนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบหกบาทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ